จับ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  เฮ้ยนี่มันไอ้พวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
เออเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะแกวันนี้ภารกิจของแกก็คือการไปหาชาวบ้านตัวปลอมที่อยู่ในหมู่บ้านหลังนั้นนะนะ
โอ้ยแต่ผมจะไปได้เลยครับอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวฉันให้อุปกรณ์ไปนะไม่ต้องห่วงเราคอยอ่าติดเครื่องฟังเสียงอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วแค่แกมีกระเป๋านี้ใช่ไหม
เออทำไมหมูพยักหน้าตามด้วยครับเนี่ย
อ๋อเป็นเพื่อนฉันยังไงล่ะไม่ต้องห่วงนะพยักหน้าตลอดเวลาอยู่แล้วเอาล่ะก็คือถ้าแกมีปัญหาหรือใดๆทั้งสิ้นก็แค่พูดคำว่า เอส โอ เอส เราจะไปช่วยทันทีเลยนะ
อ๋อได้เลยครับ
อ้าวแหละก็ตอนนี้มีพวกโจรนะนะมันได้ทำการแปลงร่างเป็นพวกชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นอ่านั่นแหละวิธีของแกก็คือแค่ไปสืบมาว่ามันเป็นใครและจับพวกมันมาทรมานก็แค่นั้นเอง
อ๋อได้เลยครับง่ายๆ
เอาที่ไปอุปกรณ์ก็มีกระเป๋าแล้วก็มีเสื้อนะลองแปลงร่างดูก่อน
แปลงร่างเหรอ
ใช่แล้วเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมาสักครู่อุ้ยขอบคุณมากครับโอเคขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อก่อน พร้อมเปลี่ยนเสื้อชึบชึบโอเคเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วอ๋อหน้าตาผมผมเหมือนชาวบ้านไหมครับ
โอ้เหมือนจะก็แก่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออว่ะเออหน้าเราก็เหมือนชาวบ้านเหมือนกันนะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาคนร้ายก่อนนะครับแล้วคนร้ายนี่หน้าตาเป็นยังไงครับ
โอ้ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจก็หน้าเหมือนแกนั่นแหละก็แค่หาว่าใครหน้าตามีพิรุธไม่ใช่ดิใครทำท่ามีทำท่าทำทางมีพิรุธก็จับมาได้เลย
ได้เลยครับโอเคนั่นผมมานะครับ
เออเจอกัน
โอ้ยเราจะเนียนเหรอวะเนี่ยโอเค เราก็แค่โอ้ยมีคนฆ่าหมูด้วยเราก็แค่หาคนร้ายที่ปลอมร่างแปลงร่างเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วใครคือคนร้ายมันลองไปสืบก่อน
โอ้โห เรียบร้อยแล้วฉันก็ได้เครื่องปรุงยามาเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินด้วยโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เอาล่ะฉันว่าหมอนี่แหละรู้สึกมันจะมาขโมยของอะไรบางอย่างด้วยขโมยเครื่องปรุงยาด้วยโอเคงั้นเราไปฟาดเลยแล้วกันหนึ่งสองสามเฮ้ยหยุดนะ
โอ้ใครเนี่ย
ตีตีตีฉันตีจะไปไหนจะดูดิจะไปดิ
โอ้ยปล่อยฉันนะ
ตีตีเลยอืมเรียบร้อยมันมีกระโปรงกระเป๋าด้วยโอเคเราจับได้หนึ่งคนแล้วสวยโอเคเรียบร้อยมันมีกระเป๋าอะไรด้วยเนี่ยโอเคมันขโมยเหมือนจะเป็นกระเป๋าคุณหมอแน่เลยแล้วก็มีเงินด้วยโอเคฉันว่ามีอีกเดี๋ยวไปหาเพิ่มก่อน
เอาล่ะหน้าที่ของเราก็แค่โอเคขออนุญาตขุดเลยแล้วกันนะทำลายหมู่บ้านที่นี่ขุดเสร็จปุ๊บต่อไปเราก็แค่วาง ที เอ็น ที อ่าวางไว้ตรงนี้หนึ่งก่อนตรงนั้นสองสามก่อนอ๋อแล้วก็ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้
ชิบหายแล้วไอหมอนี่มันกำลังจะวางระเบิดหมู่บ้านโอเคขออนุญาตทืบก่อนเลยเฮ้ย
เออใครเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยหน้าตาพวกเดียวกันปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเป็นตำรวจ
เออตำรวจโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตีเลยจะทำอะไรหูยมันจะระวังระเบิดไอ้บ้าเฮ้ยดีเรามากู้ทันไปนึงกูระเบิดก่อนโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไอ้บ้านี่มันจะวางระเบิดอย่างนั้นเออโอ้ยฉันว่าต้องมีอีกลองหาเรื่อยๆก่อนเลย
เอาล่ะไม่ต้องพูดเยอะส่งเงินมาให้หมดไม่งั้นฉันยิง
เงินผมไม่มีเลยนะครับ
ไม่สนนะฉันรู้ว่าแกมีถ้าแกไม่มีเงินแล้วจะกินข้าวยังไง
ผมขุดดินกินหนอนกินหญ้าครับ
ไม่เชื่อ
เน่ไอ้นมฉันอยู่ข้างหลังเว้ย
อ่ะใครเนี่ย
ตีตีชุบไม่ให้ยิงหมอบหมอบเสร็จหมอบก่อนหมอบตี
โอ้ยอย่าเข้ามาแล้วนี่ปืนนะเนี่ย
ไม่สนไม่สนไม่สนอุ้ยของกลางของกลางยึดก่อนยึดก่อนอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยมีมันมีกล่องกระสุนด้วยอุ้ยแล้วปืนไปไหนโอ้ปืนหล่นซะไกลเลยจะบอกชาวบ้านเขาไม่เกี่ยวว่าไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้วทุกอย่างปลอดภัยแล้วเอาชาวบ้านครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงโอเคสบายใจได้ครับตอนนี้โจรหมดบ้านแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะเอาเอานี่ไปเงินกินข้าว
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเออไปแล้วไปแล้วโอเคขออนุญาตมาเอาพวกมันทั้งหมดเนี่ยไปรวมกันที่เดิมก่อน
เอาล่ะฉันไม่สนว่าพวกแกเป็นใครลูกน้องใครตอนนี้ฉันจะยิงพวกแกแล้วจับผัวพวกแกทุกคนเนี่ยมาต้มเล้งกินซะบอกมาพวกแกทำงานให้ใครคนแรกพูดมาซะแกทำงานให้ใครแกเอาปืนจ่อฉันไปฉันก็ไม่บอกแกหรอกบ้าห่าเอ้ย
ผมกลัวนะครับอย่าทำอะไรผมเลยผมบอกก็ได้ผมทำงานให้กับชายที่มีชื่อว่านายบวยเขาอยู่ที่บ้านล้างเขามีฐานทัพลับอยู่
โอ้ แกพูดได้ดีนี่เอาล่ะแซมมี่
อ่ะครับผม
แกไปทำงานต่อได้จงไปบ้านล้างตรงนั้นซะฉันว่าแล้วต้องมีที่อยู่พวกมันจริงๆด้วยฉันเดาไม่ผิดเลยเอาล่ะแล้วก็ไปทำคดีมาให้เรียบร้อยฆ่าพวกมันให้หมดเขาที่ทำได้
โอเคครับเจอกันครับผม
โชคดีล่ะ
อ๋อเจอกันครับโอเคได้เวลาทำภารกิจต่อเว้ยโอเคเหมือนจะมีอุ้ยเสียงปืนนี่คืออะไรยิงตามมาเลยเนี่ยโคตรโหดเลยโอเคฉันจำได้ว่าแถวนี้ไงบ้านร้างตรงนี้ป่ะใช่จริงด้วยชาวบ้านนี้แหละมันมีพิรุธคือเพราะว่ามีทางเข้าลงเข้ารับอยู่แน่เลยทางไหนเอ่ยทึบในกล่องไม่มีอะไรใช่ไหมอ๋อมันต้องมีนี่ไงทางเข้าเหรอนี่คืออะไรเนี่ยเว้ยทางเข้ารับจริงด้วยเราต้องปลอมตัวไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในลั่นโอ้โหมันมันทำภารกิจกันที่นี่เนี่ยนั่งดูจอทีวีป่ะโอ้ยทำภารกิจที่นี่จริงด้วยโอเคมีตู้เก็บของเก็บของอุ้ยทางมีทางไปต่อด้วยว่ะโอเคไป พร้อมลุยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเอาปืนอยู่ในกล่องแล้วนะขอไปเอามามามาลุยก่อนเลยอ๋อที่นี่ที่ไหนอยู่วะเนี่ยโอ้โหเป็นธงเป็นแบบอุโมงค์อุโมงค์ด้วยสีดำเต็มหมดเลยอะไรเนี่ยข้างหน้าเหมือนจะมีทางไปต่อด้วยถือปืนไว้ก่อนเผื่อจะมีศัตรูอยู่แถวนี้อะไรอะห้องแร่แร่เถื่อนปะเนี่ยแร่ผิดกฎหมายเขาไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยเว้ยมันต้องไปขุดเองเว้ยแร่เถื่อนแน่นอนเลยพวกเนี้ย เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอ เค เอ็ม อย่าบอกนะว่าเราต้องผลิตไอ้ครับปืนสองอันเพื่อไปใส่ตรงนั้นแล้วประตูจะเปิดปะเนี่ยอะไรวะเนี่ยพวกนี้มันใช้วิธีการเปิดประตูแบบสมัยก่อนอยู่ปะเนี่ยโอเคได้ฉันอะทำปืนไปอยู่เพราะฉันเคยเรียนวิธีการทำปืนมาชึบ อาร์ เอ็ม โฟร์ เอ วัน หนอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ใช้เหล็กสามสิบแปดอันลาพิษหกไม้แปดโอเคจำไว้แล้วก็มีปืนอีกอันหนึงเป็น เอ เค ใช่ไหมโอเคอยู่นี่สามสิบแปดบวกสามสิบแปดโอเคขุดมาสักกองกว่าแล้วก็ลาพิษสักสิบกว่าอันโอเคได้โอ้ชิวๆโอ้ยพวกนี้ฉันแร่เถื่อนนะเนี่ย มีเตาเผาตรงนั้นพอดีโอเคงั้นขนเหล็กมาก่อนเลยเยอะๆเลยโอเคชึบโอเคได้มากองแค่นี้ก็พอแล้วมั้งโอเคต่อไปคุณ lapis ต่อ lapis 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 โอเคได้เยอะอยู่พอแล้ว lapis เนี่ยต่อไปก็เป็นบล็อกไม้ทั้งหมดเอ่อสักสักสิบหกอันน่าจะได้อยู่นะสิบหกอันโอเคเรามีที่ขุดพอดีครบทุกอย่างโอ้ยชิเวอร์เป็นก็ได้แล้วโอเคต่อไปก็เอาเหล็กไปเผาเลยเผากล่องนี้กล่องนี้ไปแบ่งกันไปเพื่อกระจงกระจายอุ้ยมันมีคนมาปะเนี่ยเราต้องคอยดูด้วยเนี่ยเราอยู่ในฐานศัตรูมานั่งขับปืนอยู่โอเคมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรอกแต่ต้องทำให้เสร็จชืบโอเคเอามาให้หมดเลยโอเคเหล็กโอเคหลายกองอยู่
เฮ้ยระวังไว้ด้วยนะคอยคุมไว้ด้วยอย่าให้มันใครเข้ามาฉันได้ยินว่ามีคนแอบเข้ามาด้วย
ได้ครับเจ้านายวิมันมีคนแอบฟังอยู่โอ้ไม่ใช่แอบฟังอยู่มีคนอยู่ข้างในโอเคเพราะว่ารู้แล้วว่าเราจะลังจะมาได้เลยก็ขอเปิดประตูเพื่อไปโนก่อนโอเคครับมาแล้วหนึ่งกระบอกต่อไป เอ เค อีกหนึ่งกระบอกเรียบร้อยได้ เอ เค หนึ่งปืนหนึ่งไปต่อไปก็ปืนไปหย่อนตรงประตูแล้วประตูจะเปิดใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสามอันนี้หรือเปล่าเราใส่เสื้อมาทำไมวะเนี่ยโอเคเอาก่อนชึบแล้วก็อีกอันหนึ่งชึบโอเค นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยใครมาเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
แกเป็นใครเนี่ย
โอ้บุกรุกเหรอพวกบุกรุกเหรอ ใครเนี่ยโอ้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 ยเยอะเยอะเยอะเต็มหมดเลย
ระวังด้วยมันมีปืน
ใช่ครับผมพวกแกก็มีปืนทำไมไม่ใช้กันวะ
เจ้านายไม่ให้ใช้
โอ้โหเจ้านายโคตรขี้งกเลยอุ้ยชึบ โอ้ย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 หลบหลบหลบชึบโอเคหลบซ้ายหลบขวา
แกน่ะมาผิดฝั่งแล้ว
เฮ้ยบางคนใช้ปืนได้บางคนใช้ปืนไม่ได้หรอนี่ไงเข้าหัวไปดิโดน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 ชึบชึบ reload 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 เฮ้ย อย่าเข้ามาไอ้พวกไอ้พวกชาวบ้านไอ้พวกชาวบ้านไอ้พวกชาวบ้านปลอมอุ้ย
มันเป็น costume เว้ย
เขาตูหมอเขาตูหมอที่นี่เขาใส่กันเหรอพวกแกเพราะพวกแกคอยปลอมเป็นชาวบ้านแล้วรังแกพวกชาวบ้านใช่ไหม
ใช่แล้วเฮ้ยไม่ใช่
ไม่เชื่อพูดความจริงคำแรกคือความจริงเสมอฉันแม่ฉันเคยบอกว่าไอ้พวกโกหกเนี่ยชอบพูดคำแรกเป็นความจริงเสมอมาเลย โอ้ยใครเนี่ยยิงเข้าหลังเข้าด้านหลังหรอเข้าด้านหลังหรอมาเลย ยิงหัวสไลด์ไปกระโดดยิงเรียบร้อยมีข้างใน อุ้ยเยอะเต็มไปหมดเลยเว้ยพวกนี้โยเยียพวกชาวบ้านปลอมเป็นโยเยียเต็มหมดเลยว่ะอุ้ยอุโมงค์ลับนี่หว่าพวกนี้มันชอบแบบใช้อุโมงค์ลับหรออุโมงค์ลับหรออุ้ยใครจะไปได้วะเนี่ยข้างหน้าเป็นไรอ่ะแบบเป็นนมเป็นหนามหรอโอเคค่อยๆไปแล้วกันนะตอนเนี้ยค่อยๆไปกระโดดโอ้โห มันทำมาทำไมวะเนี่ยทางขาดเหรอเนี่ยไอ้พวกนี้มันระเบิดทางทำไมวะเนี่ยหรือว่าทางจะซ่อมไม่เสร็จครั้งไม่แน่ใจสวยแล้วก็มาโดดตรงนี้โอเคแล้วก็กระโดดอีกทีนึงแล้วก็กระโดดโอเคแล้วก็โอ้โหไม่อยากลงไปข้างล่างลงมันตายแน่นอนเลยว่ะมันแบบมันมันทางแบบคนน่ากลัวอีใครน่ะที่เห็นคนเดินตรงนั้นด้วยเฮ้ยมันจะยิงเราปะเนี่ยอย่าเพิ่งยิงเลยโอเคยังไม่เห็นใช่ปะไม่รู้ว่าเห็นหรือยังแต่ว่าอย่าเพิ่งเห็นนะครับอย่าเพิ่งเห็นนะครับผมพอตอนนี้เราอยู่บนเส้นด้ายยิ่งกว่าเส้นด้ายชึบกระโดดโอเคสวย อย่าล่วงนะแซมมี่ชึบสวยโอเคอย่าเพิ่งเห็นฉันนะถ้าเห็นฉันตอนนี้เราจะกระโดดยากโอเคแล้วก็ชึบเย้ยสวยแล้วก็ ชึบกระโดดสวยแล้วก็ไปตรงนู้นชึบโอเค ไปชิดมุมจะโดดง่ายกว่าไปชิดมุมโดดง่ายกว่าจริงกระโดดสูงเลยตายไม่ได้ไงวะเนี่ยโคตรยากใครน่ะ
โอ้ยฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใครแต่หยุดเดี๋ยวนี้มอบตัวซะ
เออเออได้ได้ครับเออคุณคุณคุณเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นผู้คุมหมายเลขห้าของที่นี่ใครจะเข้าไปด่านไหนต้องผ่านฉันไปก่อน
โอเคได้ครับงั้นผมผมผมมอบตัวแล้วครับโอเคจับผมเลยครับ
โอ้ง่ายดีนี่ทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้
ทิ้งอาวุธอ๋อผมมีไม้เบสบอลแล้วก็มีปืนเอาไว้ยิงหัวนี่ตายซะ <laughs> โดนเหลี่ยมไอ้น้องโดนเหลี่ยมโดนหัวเหลี่ยมโอเคไปต่อเว้ย
เฮ้ยลูกพี่ตายแล้ว
เฮ้ยลูกน้องมาอีกเหรอลูกน้องมาอีกเหรอโอเคขอย่างมุดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันน่าตามอีกโอ้ยลาวาร้อนมีของจริงนี่อุดเลยอุดอุดอุดผิดด้วยใช่ไหมเถอะอุ้ยลาวาร้อนลาวาร้อนโอเคค่อยๆไปเชอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยอุ้ยจะตายวะเนี่ย อุ้ยไอ้บ้ามาทำมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันเข้าไปด้านไหนแล้ว
เข้าไปด้านในแล้วอุ้ยมันมีคนตามมาอีก
มันเข้าไปทางยากด้วย
เอ้าทางยากอย่าบอกนะว่ามันมีทางง่ายกว่านี้เออช่างมาเถอะเรามาแล้วช่างมาเถอะทางยากเหรอวะโอเคช่างมันช่างมันเรามาไหนๆก็มาแล้วเว้ยไปสุดจืบจืบโอเคซ้ายหรือขวาซ้ายแล้วกันจืบโอเคสวย โอเคค่อยเข้าไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบจืบโอเคจืบแล้วขวาตรงนี้ จืบ จืบโอเคใกล้ถึงแล้วซ้ายหรือขวาขวาแล้วกันใกล้ถึงแล้วก็บ้าแล้วจะไม่ถึงอีกเนี่ยโอ้ยลาวาอย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะโอเคชึบถึงยัง ถึงแล้วมันจะมีคนอีกเหรอเนี่ยคนมันจะแยะไปไหนวะเนี่ยไปลุยเออปืนโอ้กระสุนมันก็โอเคเหลืออะไรนะอยู่ยิงเลยยิงเลยมาดิ
โอ้
ตะโกนทำไมตะโกนทำไมเฮ้ยมีด้วยชุบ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 เฮ้ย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 ตกลาวาโย่วางเป้า แล้วก็โผล่ไปยิง โดนสิไปดิไปต่อไว้ลุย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 ฮึบนี่ไงยิงหัวถ้ายิงหัวมันจะตายไหมกับไอ้พวกเนี้ยอุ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 ้ยยิงหัวยิงหัวยิงหัวตายง่าย ยิงหัวยิงหัวยิงหัวนัดเดียวโอเคชึบปึ๊บปอบมุม ยิงหัวปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยไอ้ตัวนี้มันพิว
โอ้ยแกโดนแน่ฟาดไปสองทีฟาดสามที
พิวเหรอพิวเหรอฮะพิวเหรอไอ้จมูกยาวแกด้วยนี่ไงพิวเหรอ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 โอเคอะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ยอุ้ยห้องมันเยอะแยะไปไหนวะเนี่ยห้องเนี่ย
แกก็ดีนักเนาะที่พามาที่นี่แล้วบังอาจมาทำลูกน้องของฉันตายหากันหมดได้แบ่งเอ้ยลูกน้องฉันก็กระจอกกระชิบเป๋งเอาล่ะฉันให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้ายจะมาเป็นลูกน้องฉันหรือว่าตายหาอยู่ที่นี่
ฉันเลือกตายดีกว่าเป็นลูกน้องแกเว้ยนี่ไง
เฮ้ยโดนแน่ระเบิดปรมาณู
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหมันทำได้ด้วยเนี่ยโอ้ยเพิ่งเกิดมาเคยเห็นคนหยิบระเบิดโอ้โหระเบิดจริงนะน่ะเฮ้ยเกือบไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ยอุ้ยข้างล่างก็อุ้ยอุ้ยหลบหลบโอเคยิงระเบิดทิ้งไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ย
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเล่นผิดคนแล้วไอ้น้อง
เฮ้ยอย่านะอุ้ยระเบิดอุ้ยข้างล่างเป็นน้ำเขียวด้วยลงไปน่าจะตายนั่นเป็นน้ำกรดแน่เลยเฮ้ยระเบิดอุ้ยไอ้นี่มันเล่นสกปรกเล่นระเบิดนี่
เขาเรียกว่าฉลาดแหลมปัญญาโหด
ปัญญาโหดคืออะไรไม่เข้าใจอุ้ย เฮ้ยมันเล่นแต่ระเบิดแม่งเอ้ย
แล้วๆจะเป็นลูกน้องฉันไหม
ไม่เป็นเว้ย
แม่งเอ้ยไม่เป็นก็ไม่เป็นก็ตายห่าหมด
โอ้ยอย่า มาดิมาดิมาดิโอ้ยหมอนี่ต้องทำไงมันตกไปข้างล่างดีวะแล้วเขามีระเบิดนี่วะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคได้ฉันเอามั่งฮึบฮึบฮึบปายังไงวะเนี่ยจะปาเป็นนั้นวิ่งไปวางใส่มันบื้อๆเลย
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเกิดไปแล้ว
มามามาเรามั่งเว้ย
อะไรทำอะไรทำเป็นหรือเปล่า
ทำเป็นดินี่นี่ไง
โอ้ยโอ้ โอ้ร้อนร้อนอุ้ยแม่งเอ้ยกลับมาแล้ว
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะฉันทำเป็นแล้วโอเคปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเอาไปกินว้ายติดตัวเองมาดิมาดิสนุกแล้วเว้ยเหลือไม่กี่กระบอกฮึบว้ายติดอีกแล้วมาดิฮึบหยิบมาหยิบมาระเบิดเสร็จแล้วก็ใกล้ระเบิดแล้วก็ปา
โอ้ยมันเก่งกว่าฉันอีกแม่งเอ้ย
โอ้ยลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแกเราตกลงไปข้างล่างนี่แหละเยอะแป๊บนึงโยนไปยังวะเฮ้ยอยู่ในมืออยู่ในมือโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยมันระเบิดหมดแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไง
โอ้ยไม่โดนสักที
เฮ้ยถ้ามันปามาแล้วเราเพี้ยงกลับได้ปะวะลองมาดิลองดิปาไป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 ดิ ฮุกกลับฮึบฮึบนี่ไง
ไอ้ทำไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ไอ้น้องปาไปดิ
แม่งเอ้ยได้งั้นโดนลูกนี้หน่อยลูกสูตรโอ้ยลงเอาไป
มาดิปาไปเลยฮึบฮึบอุ้ยเก็บไม่ทันมาดิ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 ฉันนี่แหละจะหยิบของแกแล้วมาปาใส่แกเองโอ้ยปาไปดิปาไปดิ
โอ้ยแค่นี้เล่นลิ้นเหรอ
ปาเดี๋ยวจะปาให้โดนสิครับพี่ครับผม ฮึบฮึบนี่ไงเอาไปกิน
เฮ้ย
โดนไปสิโดนไปสิน้ำมันเจ็บใช่ไหมล่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยปะวะ น่าจะเรียบร้อยอุ้ยหายไปแล้วโอเคตายแล้วด้วยสวยโอเคจะได้กลับบ้านไปบอกลูกหลานไม่ใช่กลับบ้านไปบอกหัวหน้าว่าภารกิจสำเร็จแล้วอุ้ยแต่สนุกดีปาปาระเบิดไปมาโอเคไปกลับดีกว่าเว้ย